สวัสดีครับ ช่อง Noy Style Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิว Huawei Band หก นะครับ นาฬิกาอัจฉริยะนะครับ นี่ครับ เป็นแบรนด์ของ Huawei เองนะครับ ของแท้นะครับ คุณสมบัติบอกว่า วัดสามารถวัดออกซิเจนในเลือดได้นะครับ วัดอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็ วัดอัตราการนอนหลับนะครับ มีฟังก์ชันออกกำลังกายถึง เก้าสิบหก โหมดนะครับ แล้วก็กันน้ำได้ ห้าสิบ เมตรนะครับ มีระบบชาร์จเร็วนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ใช้ได้ยาวนานนะครับ ตัวนี้หน้าจอ หนึ่งจุดสี่เจ็ด นิ้วนะครับ เป็นแบบ AMOLED Full View Display นะครับ ก็สามารถสู้กับแสงกลางแจ้งได้สบายๆนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มีตัวเครื่อง แล้วก็ สายนะครับ สายตัวนี้ เวลาชาร์จจะชาร์จแบบนี้นะครับ เป็นแม่เหล็กนะครับ อยู่ข้างใน เป็นแม่เหล็กสำหรับดูดนะครับ ถ้าไม่ตรงขั้วจะไม่ดูดเลยนะครับ นี่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าตรงขั้วเขาจะดูดเองนะครับ แล้วก็เอาสายนี้ไปต่อกับแท่นมือถือ แบบนี้ได้เลยนะครับ ก็เอาไปชาร์จได้เลยนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ในนี้ก็จะมีคู่มือ แค่นั้นนะครับ แล้วก็สายชาร์จให้ครับ ส่วนการใช้งาน นี่หน้าจอเริ่มต้นนะครับ หน้าจอตัวนี้จะเปลี่ยนสีได้นะครับ เปลี่ยนได้หลายสีนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่ชอบก็ เปลี่ยนหน้าจอแบบอื่นก็ได้ครับ โดยการกดค้างไว้นะครับ แล้วก็ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ มีหลายแบบนะครับ แบบนี้ก็ได้ครับ แบบนี้ก็ได้ ถ้าหน้าจอนี้ก็จะบอกเวลาจำนวนเก้านะครับ อุณหภูมิ อัตราการเต้นของหัวใจ จำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือ แล้วก็จำนวนแคลอรี่ที่ใช้ไปนะครับ ถ้าใครไม่ชอบหน้านี้ก็เปลี่ยนหน้าได้นะครับ เปลี่ยนเป็นแบบชัดๆหน่อยนะครับ มีให้เลือกหลายแบบนะครับ อันนี้ต้องโหลดแอป Huawei Health มานะครับ แล้วก็เราจะสามารถเลือกหน้าจอได้หลายแบบนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างเข้าไปดูในแอปได้เลยนะครับ แอปที่เราโหลดใส่มือถือมาแล้วก็ลิงก์บลูทูธ กันนะครับ อันนี้ผมจะไม่อธิบายพวกนั้นครับ จะมาอธิบายเรื่อง การกดใช้งานมากกว่านะครับ Huawei Band หก ตัวนี้หน้าจอจะเป็นสีทั้งหมดนะครับ แล้วก็การใช้งานก็ เดี๋ยวลองใส่ดูเลยดีกว่านะครับ เวลาใส่ก็รัดข้อมือให้แน่นๆนะครับ รัดข้อมือให้แน่นๆแล้วก็ให้เลย เขาเรียกอะไร กระดูกข้อมือขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะมีเซ็นเซอร์วัดอยู่ตรงนี้นะครับ เซ็นเซอร์ที่อยู่ข้างในนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันก็คือเวลาพลิกข้อมือมามันจะเปิดนะครับ อันนี้ก็จะบอกอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ตอนนี้อัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับ เต้นแรงมากนะครับ แล้วก็อุณหภูมินะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้นะครับ ถ้าปัดไปด้านนี้จะเป็นการวัดอัตราการเต้นของหัวใจแบบเรียลไทม์นะครับ ตัวนี้เป็น แปดสิบหก นะครับ อัตราการเต้นของหัวใจ แปดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ปัดไปอีกจะเป็นอัตราความเครียดนะครับ เราเครียดมากเครียดน้อย อันนี้ล่าสุดปานกลางนะครับ ปัดไปอีกจะเป็นอุณหภูมิขณะนั้นนะครับ แล้วก็โหมดจำนวนนับก้าวนะครับ แล้วก็การออกกำลังการยกมืออะไรเนี่ยนะครับ ตัวนี้เป็น วัดออกซิเจนในเลือดนะครับ เดี๋ยวลองวัดดูนะครับ ต้องนิ่งๆนิดนึงนะครับ ตอนวัด จะขึ้นให้นับหนึ่ง สอง สามนะครับ แล้วก็นิ่งๆนะครับ ทำการวัด เราอยากรู้ว่าออกซิเจนในเลือดเราขณะนี้เท่าไหร่นะครับ ต้องแหงนข้อมือขึ้นไปตรงๆหน่อยนะครับ มีออกซิเจนในเลือด เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าปกติอยู่นะครับ หรือใครไม่แน่ใจก็วัดอีกครั้งก็ได้นะครับ นี่สำหรับหน้าจอปกตินะครับ ถ้าเราเลื่อนจากข้างล่างขึ้นข้างบน ตัวนี้จะเป็นข้อความที่เราตั้ง ค่าไว้นะครับ ก็จะแจ้งเตือนในนี้ได้นะครับ เป็น ไลน์ เป็น Messenger นะครับ แล้วก็หลายๆอย่างครับ ถ้ามันเยอะไปเราก็ล้างออกก็ได้ครับ ล้างทั้งหมด แล้วก็เลื่อนดูก็ไม่มีข้อความแล้วนะครับ ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างจะเป็นการตั้งค่านะครับ ตั้งค่าการแสดงผลนะครับ ตั้งค่าหน้าปัดตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นการตั้งค่าหน้าปัดนะครับ ตัวนี้การสั่นเตือน ตัวนี้ห้ามรบกวน ตัวนี้ตั้งค่าออกกำลังกายนะครับ ตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติพวกนี้นะครับ หรือว่าไปตั้งค่าข้างในแอปก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาจะบอกระบบนะครับ อัปเดต รีสตาร์ท หรือปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่ายกเลิกการเชื่อมต่อ หรือว่ารีเซ็ตอะไรต่างๆ ถ้าปัดแบบนี้จะเป็นการถอยหลังกลับนะครับ มาหน้าจอปกตินะครับ ถ้าเกิดกดด้านนี้นะครับ จะเป็นพวกเพลงนะครับ ออกซิเจนในเลือด บันทึกกิจกรรม การนอนหลับต่างๆ ความเครียดนะครับ การฝึกหายใจนะครับ มีฟังก์ชันการฝึกหายใจมาให้ด้วยนะครับ เพลง การแจ้งเตือนต่างๆ ตั้งค่าจากตรงนี้ได้นะครับ สภาพอากาศ ตัวจับเวลา ตัวตั้งเวลานะครับ นาฬิกาปลุก ไฟฉายก็ได้นะครับ นี่เป็นฟังก์ชันหาโทรศัพท์นะครับ ถ้ากดแล้วก็โทรศัพท์จะดังนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่า ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เพื่อนๆคนไหนถ้าซื้อมาแล้วก็ลองไปหัดใช้ดูนะครับ หน้าจอต่างๆจะมีฟังก์ชันไม่เหมือนกันนะครับ อย่างตัวนี้ บอกเวลาบอกจำนวนก้าวบอกอัตราการเต้นหัวใจ บอกอุณหภูมิ บอกจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ แล้วก็บอกจำนวนแคลอรี่ที่ใช้ไปนะครับ ส่วนอีกหน้าหนึ่งแบบนี้นะครับ จะบอกอัตราการเต้นของหัวใจ แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็จำนวนแบตนะครับ แล้วก็สามารถไปตั้งค่าได้อีกนะครับ ตั้งค่าหน้าจอแต่ละตัวก็ได้นะครับ อยากเพิ่มอะไรตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็กดเข้าไป อยากให้เป็นจำนวนเก้า เนี่ยเขาก็จะเป็นจำนวนเก้ารวมทั้งหมดให้นะครับ หรือว่าตั้งค่าใหม่จะเป็นสภาพอากาศเหมือนเดิม แล้วก็จะเป็นสภาพอากาศนะครับ ยี่สิบหก องศานะครับ ก็เดี๋ยวเราใครที่เป็นคนที่รักสุขภาพนะครับ ก็ซื้อมาใช้ได้นะครับ ตัวนี้ถือว่าดีครับ หน้าจอชัดมากนะครับ ไม่โหลนะครับ เป็นหน้าจอแบบชัดมาก แล้วก็ค่อนข้างเป็นของที่มีคุณภาพตัวหนึ่งนะครับสำหรับ Huawei Band หก ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมาไม่ไม่ถึงพันสองด้วยซ้ำนะครับ ช่วงนั้นลดราคาอยู่นะครับ ก็เลยซื้อมานะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากนะครับ กันน้ำได้ถึง ห้าสิบ เซนนะครับ ก็ออกกำลังกาย ตากฝน หรือว่าลงว่ายน้ำอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แล้วก็ accessory ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ตัวนี้ผมใส่กรอบมานะครับ ตัวนี้กรอบตัวนี้ซื้อมานะครับ ไม่ได้แถมนะครับ แบบสีใสแบบนี้ก็ซื้อมานะครับ ก็อันละไม่กี่บาทนะครับ หรือว่าเป็นสายซื้อมานะครับ ตัวนี้ แต่ยังไม่ได้ใส่ ก็ค่อนข้างแพงนิดนึงครับ ร้อยกว่าบาท ก็หมายความว่าปรับเปลี่ยนได้เยอะนะครับ ไม่ซ้ำซากจำเจนะครับ อยู่ใน Lazada ก็มีขายเยอะแยะนะครับ พวกสายของ Huawei Band หก แล้วก็กรอบ เขาเรียกว่าซิลิโคนหน้าจอนะครับ มีให้เลือกหลายแบบหลายสีนะครับ สีดำตัวนี้สีขาวนะครับ ครับวันนี้ก็ขอจบการรายงาน การรีวิว Huawei Band หก ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ ช่อง Noy Style Channel ครับ สวัสดีครับ